สวัสดีค่ะ พบกับน้องฝนจาก Vnix Group นะคะ เครื่องอ่านบัตรระยะไกลรุ่น CMLQ890 ทำหน้าที่ในการอ่านบัตรและส่งสัญญาณไปยังไม้กั้นนะคะ เพื่อสั่งยกไม้ขึ้นนะคะสำหรับผู้มีบัตรค่ะ และติดตั้งบัตรดังกล่าวไว้ด้านหน้ารถค่ะ เครื่องอ่านบัตรระยะไกลนะคะ สามารถอ่านบัตรได้ 20 เมตร โดยอ่านบัตรได้อัตโนมัตินะคะ โดยไม่ต้องเปิดกระจกเลยค่ะทำงานเช่นเดียวกับระบบ Easy m a t เลยค่ะ อ่านบัตรได้อย่างรวดเร็วแข็งแรงทนทานนะคะ สามารถปรับระดับทิศทางของหัวอ่านบัตรได้ 360 องศาค่ะ ตัวเครื่องทำจากวัสดุกันน้ำกันแดดทนฝนค่ะ ติดตั้งภายนอกอาคารได้นะคะ มีระบบจดจำหมายเลขบัตรผ่าน กลไกและอุปกรณ์ภายในติดตั้งนะคะ และยึดอย่างแข็งแรงทนทานต่อการใช้งานด้วยค่ะ สามารถปรับระยะการอ่านบัตรได้ 1-5 เมตร 5-10 เมตร 10-20 เมตรค่ะ สามารถอ่านขณะรถเคลื่อนได้ด้วยนะคะ 10-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ สามารถทะลุกระจกที่ติดฟิล์มได้ ไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าต่างค่ะ แรงดันไฟฟ้า 18 โวลต์ 4 แอมป์ แหล่งจ่ายไฟนะคะ 220 โวลต์ 12 แอมป์ค่ะ ความถี่ทำงานนะคะ 433 เมกะเฮิรตซ์ ระยะการอ่านบัตรนะคะ 1-20 เมตรค่ะ
นี่นะคะก็คือของที่เรา unbox ได้นะคะ ก็จะมี เครื่องอ่านบัตรนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์มาให้นะคะ มีน็อตแล้วก็ มีขาตั้งมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะพับเก็บได้เหมือนกันเลยนะคะ ก็แค่ ดึงน้องลงนะคะ แล้วก็เอาเป็นไขควงอะค่ะ มาไขกลับเข้าที่ได้เหมือนเดิมเลย พอประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาของน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถปรับระดับความสูงได้เลยนะคะ ภายในกล่องนะคะก็จะมีเพิ่มเติมมาให้นะคะ จะเป็น ปล่องไฟแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใบรับประกันสินค้านะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจน้องฝนจาก Vnix Group ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย